สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับกบน้อยหน้าสดนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดจ้า วันหยุดก็ไม่ว่างนะคะ ตอนนี้สามีไม่อยู่ สามีไปเดินเขาจ้ะ วันนี้อากาศร้อน 36 องศานะคะ ร้อนมากในประวัติศาสตร์นะคะ ร้อนมากตั้งแต่มีหน้าร้อนมาแล้วก็ร้อน ร้อนมากนะ 36 องศาจ้ะ กินขนมหวานเข้าไปแล้วมันอยากนึกเผ็ดเปรี้ยว คึดอยากตำบักกอ กินของหวานเข้าไปแล้วมันนึกอยาก ไม่ได้กินข้าวไง อากาศร้อนไม่นึกอยากข้าวจ้ะพี่น้อง มันนึกอยากอะไรหวานหวาน นึกอยากของหวาน นึกอยากของเผ็ดของเปรี้ยว มะละกอเฉยๆ วันนี้จะกินมะละกอเฉยๆ ไม่กินขนมจีนจ้ะ ลวกขนมจีนลวกทีห่อหนึ่งก็กิโลหนึ่งอะนะ มันก็จะกินทั้งวันมันก็จะอ้วนนะพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยนึกอยาก ไม่นึกอยากข้าว ไม่นึกอยากเส้น อันนี้เน้นมะละกอ กินคู่กับเบียร์ อากาศมันร้อนจ้ะพี่น้อง นึกอยากจะกินอะไรเมาๆ เย็นๆ เบียร์เย็นๆ สักกระป๋องหนึ่ง เย็นนี้จะกินซีฟู้ดไม่หุงข้าวจ้า จะกินเฉพาะกับ มีกุ้งมีปูซื้อมาเยอะแยะเลย ปูซื้อไม่รู้กี่โลอะปูนึงซื้อมา ซื้อปูมา5 กิโล จะเอามานึ่ง ซื้อ กุ้งหัวโตอะกุ้งแม่น้ำอะกุ้งหัวโตอะมาโลนึง วันนี้จะกินกับจ้ะ ซื้อปูมา5 โลจะเอามานึ่ง <coughs> กิโลหนึ่งน่ะ มันมีอยู่สามตัว ก็ไม่กินข้าวจะกินแต่กับ วันนี้กินซีฟู้ดนะวันเนี้ย <coughs> กินแล้วส่วง วันนี้ตื่นสายจ้าวันนี้ตื่นเที่ยง <laughs> เพราะเมื่อวานจัดการบ้านช่องไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรทำวันนี้เป็นวันหยุดเนี่ยใช่ไหมล่ะ ลูกเต้าผัวก็หยุด ตื่นแล้วแต่ยังไม่ลุกจากที่นอน โอ้ย เผ็ด เอากินอีกคำหนึ่งไปละ โอ้ย เผ็ดมาก มีลิ้นจี่อยู่นี่หน่อยเนี่ย เอาไว้ให้สามีกิน โอ้ย เผ็ด เหงื่อแตกเหงื่อแตน ค่อยบ้านที่บ้านนะ เปิดแอร์นะ แต่ว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตน แอร์มันไม่เย็น ไปก่อนจ้า วันนี้มาทักทายเฉยๆ นะคะ มากินตำบักกอ ทักทายพี่น้องซื่อๆ ดอกจ้า ไว้เจอกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า